พิธีกรแต่ละคน
ถามใคร
นะครับ
ถามใครก่อน
ถามตัวเองก่อนไหม
อะไรนะ
ถามตัวเองก่อนเลย
โอ้
เริ่มจากน้องก่อนก็ได้
ได้สิ
แม็กแกล้งนิดเดียวทำเป็นตาแข็งแล้วนะนุ้ย
อ่า
เพราะได้
น้องรู้สึกไงครับ
รู้สึกกับ GOT7 Real Thai GOT4 ทั้ง4คนใช่ไหมครับ
ครับผม
รู้สึกว่า ชอบพวกเขามากขึ้น อันนี้ตามความคิดผู้ชายเหมือนผมนะ
อ่า อ่าครับผม
เพราะตอนแรกผมต้องยอมรับว่าผมมาชอบ GOT7 แต่ผมก็ชอบในแบบผู้ชายชอบอะชอบว่าเท่ดีแต่ผมไม่ได้รู้ว่าแต่ละคนจริงๆแล้วอะนิสัยหรือว่าบุคลิกของแต่ละคนเป็นยังไง
อ่าครับผม
แต่พอมาดูแบบ GOT7 Real Thai อะทุกคนน่ารักมาก
อ่า
บนเวทีก็เป็นอีกคนนึงแต่พอแบบไปเล่นเกมหรือว่าไปทำกิจกรรมอะดูเหมือนเด็ก
เด็กครับผม
ดูแบบน่ารักทุกคนมีความติงตองทุกคน
<laughs>
จริงๆแล้วแบบแบมแบมอ่ะผมได้มาเจอแบบใกล้ๆ2 วันอ่ะน่ารักมากคือ ทุกคำอ่ะ
คือติงตองนี่เขาเหรอ
เอ้ย อ๋อติ๊งตอง
กูเนี่ยติงตอง
<laughs>
ไม่แต่แบมแบมอ่ะได้มาเจอใกล้ๆ2 วัน
เป็นไง
คือ ทุกคำที่ผมถามแบมแบมเสียงเบาหรือว่าเสียงดังอ่ะแบมแบมจะตอบผมหมดก็คือแบบใส่ใจ
อ๋อ
ใจ
ทุกคนถ้าน้องไม่ได้ยินอ่ะน้องก็จะหยิบไอ้หูยางที่เสียบหูอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ออกมาเพื่อแบบ
อะไรนะครับ
ฟังผมว่าพี่นิกกี้พูดอะไรครับ
อ๋อ
น่ารักมากๆอันนี้น่ารักจริงๆ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้คือรายละเอียด detail
อันนี้ ผม รู้สึกว่า ถ้าดูอ่ะรักพวกเขามากขึ้นแน่นอน
อ่า
ชอบแน่นอนแล้วก็เป็นสัญญาว่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตาม GOT7 เหมือนกันครับ
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก พูดดี
พูดดี
พูดจริง
พูดดีครับผม
พูดดี
เดี๋ยวพี่จันเก็บไปท้าย
ได้เหรออ๋อฉันต้องเยอะมากเลยใช่ไหม
อ่า
แล้วคุณนุ้ยล่ะครับความรู้สึก
คือในฐานะที่เราติดตามอยู่แล้วเราจะรู้สึกถึงความน่ารักของพวกเขาอยู่แล้วทั้ง7คนนะฮะ
เอาติดตามตั้งเจ็ดคนใช่ไหมครับ
ติดตาม
ผมรู้ติดตามอยู่คนเดียว
พี่ติดตาม
เขาตามไอจีแบมแบมเขาก็ตาม
อะไรมา
เขา ตามไอจีทุกคนนะ
เออผมเห็นลงแล้วลงแล้วลง
เขาตามไอจีทุกคนพี่นุ้ยเขาตาม
ติดตามอยู่จะเห็นแล้วถึงความน่ารักของทุกคนในครั้งนี้เป็นเรียลิตี้เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากที่ทุกคนเห็น
แล้ว ครับผม ครับ
บนเวทีก็จะเห็นภาพที่มันเรียลจริงๆมันเป็นตัวตนของเขาจริงๆแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่พวกเขาไปพบปะผู้คนทั้งหมดเนี่ยบางคนอาจจะรู้จักเขาหรืออาจจะไม่รู้จักเขาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกดีรู้สึกรักที่เขามีให้ต่อทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้เชื่อว่า
อ่า
แฟนๆของ GOT7 เนี่ยที่รัก GOT7 อยู่แล้วดู GOT7 Real Thai ก็จะรัก GOT7 เพิ่มขึ้นไปอีกส่วนใครที่อาจจะยังไม่รู้จักหรือ ยังติดตามอยู่เขาก็จะเกิดความรักให้กับ
ครับ
GOT7 ฮะ
อ่าผม
สำหรับนุ้ยก็จะเป็น อะไรอะ ตกใจทำไมอะ
เขารอฟังมันอยู่
รอฟังอยู่รอฟังอยู่
สำหรับนุ้ยก็แน่นอนฮะนุ้ยก็คือหนึ่งในอากาเซ่แน่นอน
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณมาก
และอีกหนึ่งคนที่เป็นอากาเซ่จริงๆเหมือนกัน
อ่ะคนนี้ผมเคยเจอในคอนเสิร์ตแล้วครับผม
ครับคุณจักรจันทร์ครับ
ใช่ครับผม
ก็รู้สึกถ้าถามส่วนตัวใช่ป่ะคะความรู้สึกก็รู้สึกว่าจริงๆเราไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบในชีวิตเราจะแบบว่ามาเป็นแฟนคลับนักร้องเกาหลีตามไปดูคอนเสิร์ตหรือว่า จะใช้ของศิลปินที่เราชื่นชอบตามซื้อตามเก็บอะไรเงี้ยก็ไม่เคยคิดก็รู้สึกว่า ตัวเองชอบไม่ผิดวงแล้วก็ เริ่มละเริ่ม
อ๋อ
เอาจริงต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นอากาเซ่ก็คือ
อ๋อนี่
ทุกคนก็ใจความรู้สึกใช่ไหม ก็คือได้รับโจทย์มา ในรายการหนึ่งว่าให้สัมภาษณ์น้อง
อืม
แต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละแบมแบมGOT7คืออะไรไงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ติดตามละเอียด ด้วยความที่แบบอยากเป็นพิธีกรที่ดีก็ไปศึกษาดูคลิปดูอะไรเงี้ย ก็รู้สึกถึงความตั้งใจของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ
โอ้
มีความมุ่งมั่นอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่า เวลาที่เราดูเขาทำให้เราแบบยิ้มตามได้เวลาที่เราเครียดอะไรเงี้ย ไม่เคยเข้าใจเลยคำว่าแบบ ศิลปินเกาหลีจะเป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ย พอรู้สึกดูก็รู้สึกว่า
อืม
เวลาที่เราเครียดหรืออะไรเขาทำให้เรายิ้มตามได้เขาทำให้เรา สัมผัสได้เข้าถึงได้แล้วก็ เรียกง่ายว่าดูไปยิ้มไปสัมผัสถึงความเป็นตัวตนแล้วพอมาเจอถ่ายรายการจริงน้องก็ เหมือนกับว่าไม่ได้แบบฉันคือไอดอลเกาหลีเหมือนอย่างที่เราเคยได้ยินมาว่าจะเข้าถึงตัวยาก อันนี้ไม่ได้อันนั้นเล่นไม่ได้อันนั้นก็อะไรไม่ได้แต่ก่อนเข้ารายการน้องจะบอกแต่ว่าพี่ครับตามสบายเลยนะครับสบายๆ
อืมครับผม
นี่คือคำที่เราแบบจำได้แล้วคือเขาก็ มีความเป็นกันเอง relax ทำให้การทำงานรายการสดใช่ไหมของเราโอเค happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จากนั้นก็เลยตัดสินใจว่า GOT7 นี่แหละจะเป็นวงเกาหลีวงเดียวที่เราชื่นชอบ
โอ้
แล้วก็ติดตาม
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แล้วก็ไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่ตัวเองเป็นอากาเซ่อะไรเงี้ย
ฮะ
ก็ภูมิใจมากจริงๆพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าภูมิใจมากที่ได้เป็นอากาเซ่จักแล้วก็
โอ้ยเขินอะ
ภูมิใจมากรู้สึกว่าใครจะบอกเอ้ยตีนเกาหลีอะไรเงี้ยคือไม่สนใจรู้สึกว่า
ครับ
happy แล้วก็ภูมิใจที่แบบศิลปินที่ฉันชื่นชอบคือ GOT7
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วแบมแบมล่ะได้ไปเจอกับพวกเรา3คน
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างฮะ
ดีใจไหมดีใจไหมแบมแบมช่วยพูดให้ชื่นใจหน่อยสิเร็ว
ดีใจดีใจครับผมขอบพี่จ้างก่อนพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากผมอยากร้องไห้ครับผมจำรายการนั้นได้ครับ